สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะทำสถานที่เลี้ยงตั๊กแตนพี่น้องบ่าวเป้ตั๊กแตนสวัสดีพี่น้องกันเร็ว
มาทา
บ่อนนี้สถานที่กว้างๆนี่ที่เลี้ยงตั๊กแตนพร้อม เพราะว่ามันก็บ่ได้ใช้สถานที่หลาย
พ่อเขาขายของมันอยู่อยู่บ้านน้องขาวอยู่พ่อเขาจะกระแตน
ได้มาแล้วยาย
ได้แล้ว
นี่ดิ
นั่นบ่แม่นเขาขายเป็นของเป็นกันเลย
บอเอาเป็นมุ้ง
เอาเป็นมุ้ง
เป็นหมู่คือกัน
สบายดี
ได้แล้วได้แล้ว
เอานี่ยายมาเบิ้งที่ล่ะ คอกล่ะนี่นะก็เป็นคอกล่ะนี่นะ
เป็นของที่มันเป็นเตียงเขามีเตียงแล้วเขาก็มีหลักตีหลักขึ้น
บ่เตียงบ่เอาเฮ็ดเป็นห้านเอา
เอาเห็ดเป็นห้างเอาเอง
เฮ็ดเป็นห้านคือของ
เป็นห่านที่กันไหนเป็นเตียงเป็นห่านนั่นล่ะ
บ่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นห้างคือของบักต้อมนะ
ไอ้ไปทางไปไม่ห่านตัวล่ะ
นี่เด้เขามีมุ้ง
นี่เด็กก็เห็ดห้างอยู่เด็กไหม
เดี๋ยวก็เอาเขาโฮมเดี๋ยวก็เอาเขาเดียวเดี๋ยวจะโจมบอกดิ
บ่ได้โจมเฮ็ดตากแดดไว้เลย
บอ
ไปว่า
อันนั้นเด้คือของบักต้อมนั่น
ไปเบิ้งที่จ้ะ
ซื้อน้ำบักต้อมขีดหนึ่งมาเลี้ยง เออนี่เด้ ยายก็มานำแล้วบัดนี้นะ ต้องเอาซิปลงข้างล่างเวลาให้อาหาร
มันเป็นหวาม
ยายจะครัวแล้วบ่
พอสุกล่ะร้านเรียบร้อยเบิดล่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ล่ะ
แต่เป็นละทอยแล้วก็เอาอันรสดีเทศจนพอพอ
จะจะจะซีมึงแล้วบ่แซ่บบ่
อิ่มแล้ว
น่า
แยกเบิ่งก่อน
แต่ว่าเอาน้ำมันมันใส่มันกันมันเป็นมัน
นี่นะเขาให้กางมุ้งไว้ตากแดดแบบนี้
มันก็บ่ได้จ้างเนาะ
จะบ่ต้องเฮ็ดใหญ่แห้งนี่เออเอาตากแดดซ้ำนี่กำลังพอดี แต่ว่าอยู่ตารางนี่ต้องให้มันแปลนเด้บ่ให้มีมดไต่ขึ้นเด้
เอาไปเฮ็ดสูง
เฮ็ดเป็นห่านเห็นอยู่ว่าน้องขาวเฮ็ดเป็นห่านนี่ว่ะ
บ่นี่เด้เพิ่นก็เฮ็ดห่านคือกัน
ว่านี่หมดมันคืนได้บ่านี่
บ่บ่ให้มดขึ้นมดขึ้นคือตาย
ๆพ่อบ่ได้ติอยู่นี่จ้ะ
ฮะ เขาเป็นของนี่เขาขายอยู่อันมันต้องขามอยู่หำ
บ่นี่เขาเฮ็ดแบบนี้เอา
บ่ เฮ็ดแบบนี้เอา
เฮาแบบทดลองก่อนยาย ถ้าเกิด
เฮ็ดแบบทดลองถ้าหามันได้มัน
ถ้าเกิดเขาออกแม่แพร่พันธุ์แล้วจังขยาย
มันโอเคเราจะไปซื้อเป็นข้อมาขยาย เฮ็ดแบบนี้ไปก่อน
เฮ็ดหน่อยๆก่อน ซื้อน้ำเขา
เฮ็ดเป็นคอกกันละก็ให้มันขยายออกใช้กับคอกกันละ
เอ้ยผู้นั้นเว้าแบบนี้ผู้นี้เว้าแบบนั้นเดี๋ยวเบิ่งให้มันขุด
ว่าแม่จนจนอีจันน่ะเขาขายของเขาเฮ็ดขายขายของโดยเฉพาะ
บ่
บ่ตัวนี้เอาเฮาซื้อทดลองมาเลี้ยงแม่ ทดลองมาเลี้ยง อยู่ไสอยู่ไสตัวขวดแล้วอยู่ไส
ทุกคนแจกกับเขาก็ทำไม่ให้เรียบร้อยหมดเลยกับเขา แต่สิกับพัดไม่พออันกองหนึ่งพอมัน
ถ้าข่อยบ่ได้กินข้าวนำเด้อันแม่อันย่าอุ้งอิงได้ปลาคอใหญ่สองตัวเอิ้นไปกินข้าวแลงนำ เอาอัน ซาลาเปาไปให้อุ้งอิงแล้วก็ให้บักอ้วนบักจ้อยนำ
อันแม่ละ อันสี่ลาบเพชรมาให้ถุงหนึ่ง
บ่บ่กิน แต่จะขุดเลิกแข้งหลายเอามันพอดี
กินคนที่ไหน
ที่ไปกินพุ่น
กินพุ่นครับกินอยุพุ่น
กับอุ้งอิง นี่พี่น้องพี่น้อง แม่แม่เบิ่ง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 คุณไส้ตั๊กแตนบาดนี้นะ
ธุรกิจศูนย์ป่า
สมหมูกระสั่งได้ ผักกะสิขาย เอามันซื่อๆระวังถือทอเด้อเบิ่งทอดีๆ
โอ้ย
มันอยู่ช่วงนั้นละ
คือกันในเช็คนะ
ล่มหญ้าดิเนี่ยบ่มันถือแล้วล่มหญ้าดีๆเด้อย่าให้หญ้ามันขึ้นมาหมองอันนั้น
ตัดที่ละยาเทีย
เออก็ เกี้ยวซะแม่ใช่ว่าสิเกี้ยวให้เฮาบ่เห็นเกี้ยวให้เฮาจักเทื่อ
นี่เด้กะสิเกี่ยวให้อยู่นี่เด้
โอ้ย นำมาอัดเข้าอยู่หน่อย
พอห้องมาถัง
มาเบิ่งเด้ออันเพิ่นให้ตั๊กแตนมาตั๊กแตนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องที่หมอต้อมเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนอันนี้เพิ่นให้มาขัวเด้ ก็สิซื้อนำเพิ่นลองเลี้ยงเบิ่งจักขีดหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ขัวเรียบร้อย ตั๊กแตน เฮ้ยมาให้แบบเรียม ให้แบบเรียม
กันก็ไอ้วันเนี้ยรู้ เขาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นพี่ก้อยแบบนั้นมันบ่แม่นและถาเขาเฮ็ดตรงเพียง นี่เฮ็ดมันดึงมันมันนี่คือเกี่ยวเขา เออ เออ
คิดเป็นห้านอยู่บ่บ้านนี่
เป็นห่าน
แม่น
เป็นห้านจริง
คุณตามีเล็กโลดบ่
ฮะ
มีลวดบ่
เออมีอยู่
อยู่ไสล่ะ
มีบ่ล่ะ
รวมอยู่ในห้องพ่อนอนแล้วเดี๋ยวครับที่
ไปที่ซื้อก่อนไปเอาไป
หางแดงๆไปเอามาไป ตัดแค่พอดีพอดีหมุนเนี่ยแน่ๆจังหันดิบเอา
แม่น
มันแน่นๆ
ไป
อยู่ใต้ตีนร่างนอนน่ะละอันเห็นมันตั้งตู้ ทั้งคีมทั้งคีมหางแดงๆ กับลวดพ่อหยอกบัด เหลือ
มันใส่บ่หลายนะไม่ดี
ตัดภาคอยู่กลัวๆนี่แหละมันตัดเงาดิ
ไป
ตัดพ่อหัน พอดีเหลือหน่อยจะคนเหลือหลาย
เอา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 
โอ้ยขยาดหมดใจขึ้นมา
หมดหมดจอบเป็นอยู่บ่แน่
หมดจอคือตายเบิ่นแล้ว
เอา
เอาเห็ดสูงๆที่ก่อน
เอาหมดยังเหลือรอฟังสียาอ่อนทั้งตีนมันหมุนไว้
ฉีดยากระตายทันทีตั้งแต่บนบ่ให้ฉีดยา
ตักแกจะทั้งห่างบ่แม่นบ่
ตั้งแต่ตั้งห้าเอากล้องฉีดกันให้
บ่แล้ว สีทั้งลมมันมาสิตายตักกะแตน
อายอย่างนี้อายฉีดยากระตายแล้วเนาะ
บ่ ลองคิดเอาสิ
<laughs>
นี่ก็บ่เคยเรียกเจ้าเสือบ่บ่หูจัก
ลองเบิ่ง ถ้าเล่นเป็นอากาศยานจ้ะ บ่ลองบ่ฮู้ ไปที่ไปเลิกโลดนะ
พี่น้องสวัสดีค่ะ คู่สร้างคู่สม
อืม
เออซอยเพิ่น ใจประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลู สาวเมืองแม่กลอง อ้ายบ่าวอีสานมาเจอน้องทานบ่อยามทามพออยากหยาแผ่นดินมาเคียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง สะใภ้อีสาน ไปซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง
บ่ได้บอกบ่เตะ
หา ตัวที่ว่าอันนี้
ตักอันไหนมันอ่อน
มันจะว่างไว้ใส่ว่าหินจะเจนี่ไงพ่อซ้ำนี่ เพิ่นว่ามันหัวใหญ่พี่บ้าเพิ่นว่า หัวใหญ่ก็เอามาต้มสู่หมูกินที่เรามันขวดมาที่เราตัวมันตัวพอผูที่เสีย
เนี่ย พี่ก้อยยาวขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวโดนเลย
เห็นบ่ เพิ่นว่ามันหัวใหญ่อยู่เท่าไหร่ผมควรเอาเขาแล้วมาต้มสู่หมูกินตัวเพิ่นเพิ่นบ่ขวด
ไม่ได้ตา
โอ้ยเด็กมันอยู่เตียงไงบ้านเฮ็ดกินอยู่นั่น
เออบ่มันตัวหันกันนี่เพิ่นเห็นว่ามันหัวใหญ่พอผูไว้ เห็นบ่เพิ่นถางออกเห็นมันเที่ยมันตาย
มันซับติ่ง
<laughs> พี่น้องยันตามตีน เพราะว่าหุ่น
เนี่ยยังเห็นนี่สิ
ฮะ
ไก่นี่ก็ อดบนได้ตัวที่โคงไข่มันก็เอาแป้นมาปู ง่าย
พี่น้องสถานที่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ก็คือใส่มุ้งตัวนี้ค่ะพี่น้อง ใส่มุ้งกลาง แล้วก็มีซิปพร้อมนะพี่น้อง ตั๊กแตนนี่เพิ่นว่าบ่ต้องให้น้ำ บ่ต้องให้หัวอาหาร มีตั้งแต่เอาใบกล้วยเลี้ยงแล้วก็หญ้าเลี้ยง มีตั้งแต่อันเอาหญ้าให้มันกินเอาหญ้าให้มันกินยามมื้อเช้าแล้วก็แล้ว มื้อละกำ ตอนนี้ก็สิเป็นอนุบาลมันก่อนฮะ
มูลกะ
เออมื้อละหอบน่ะนะ เลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ต้องวางบ่ออนุบาล ตั๊กแตนนะคะ เรียบร้อยเห็นบ่พี่น้องตาหักบ่ เลี้ยงตั๊กแตน มันสิมักอยู่แดดๆค่ะพี่น้อง ไปไปเบิ่งของแม่ต้อมปะ ไปยัง
ใช่ข้างนอกก็เห็นอยู่นี่ เด้อนี่แถวนี้ของเพิ่นเข้า
อันนี้ค่ะตัวที่สิมาเอาแม่อนุบาลจากหมอตอมนะคะ ทางบ้านจะตีจะตีเบิ้งจะจะตีให้ตะกให้พี่
เพิ่นก็จ้องกันอยู่นี่
เออให้พี่ให้น้องเบิ้งเบิ้งนี่
แห่งเพิ่นบ่ได้กายเอากายก็
ให้พี่ให้น้องเบิ้งมึงมีตะกะแตนบ่นี่
เนี่ยนี่เต็มมันก็นอนละคำล่ะ
บ่แล้วเข้าไปเบิ้งเบิ้ง เห็นบ่พี่น้องแม่นตะกะแตนเบิดได้นี่
เบิ่งกันนะ
คุณนะ
เสียง ถ้าใส่ไข่มันเป็นไปได้เขาบ่เคยเห็นได้แต่ขี้มัน เออนี่นี่ ไข่นะ
เอาคน คนมองให้มันฟงโดงๆมึงนี่หลายเติบด้วยพี่น้องนี่ได้หลายโลอยู่
โอ้ยแม่ต้อมเก็บเลยเด้เจ้านี่เพิ่นเก็บขายเลยมันเหลือน้อยเดียว
ตั๊กแตนอีโมบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อตั๊กแตนมันนะ
อืม
กับของ
นี่แม่นเบิดเลยเด้อนี่แม่นี่นะ เห็นบ่ทั้งลุมมันเขาก็บ่ได้มันก็บ่ได้อันนี้อีหยังหลายเด้อล่ะ
เออ เพิ่นซื้อหญ้านำเขาบ่เรามาซักมานี่ติ
เออเอามาปลูกเอา
เขาจะไปซื้อน้ำอันนั้นก็มา
ทุนเด้น้ำพอบักอามนะ
คุณจะขายให้บ่
ขายให้แล้วเนาะมันก็ขาย อันนี้นี่นี่พี่น้องนี่ บ่ได้ให้หัวอาหารนี่มีแต่ขี้มันซื่อๆนี่
มีแต่ให้เนี่ยให้มัน
มีแต่หาหญ้าให้กิน หลายคือหยังนี่เด้นี่
อันนี้แม่ต้อมเก็บมาเช้า แต่เพิ่นบ่เก็บแมงลาย
เราเก็บเราขายคู่มือเด้นี่
โอ้กายกูมึงว่าไป
เอาอีหลีหมอตอบเอาไปขายโรงงาน
เป็นอาทิตย์ติดละเธอ
หืช่วงนี้เก็บขายได้เพราะว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรแล้ว โอเคค่ะเพิ่นไปยืนข้างๆเมืองเขาสิถ่ายลงอันนี้
เฮ็ดอยู่วางไหนนี่
เนี่ย ข้างบ้าน อยู่กลางกลางกลางเดิน
ไอ้เป้เข้าเข้าไปถ่ายเนาะ
บ้านนี้ก็เอาหยังใส่มันจะงดเป็นแม่งบ่คือ
คอยขีดซอกเอาตัวคอยยานมันขึ้น
เราก็ยินบอกว่ายาซอกไปใส่มันเสียเด้มันว่า
เออ
ที่ห่วยไปเสร็จออกกันหน้ากระสัน
เนี่ยคิดแล้วบ่
ขีดแล้ว
เพื่อนน่ะไปเอ็ด
แต่สร้างเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ลงนี่นั่น
เนาะ
อืม อันหันหน้ามาสามสอง
ก็
เอาหันหน้ามาก่อนยังไม่ได้ถ่ายสามสองหนึ่ง เอาบอกกับพี่กับน้องก่อน
มันลงนอนแล้วนี่
บอบอบ่มีคำสิเว้ามันนอนแล้วพี่น้องตั๊กแตนพอกันคลิปหน้าค่ะแม่แม่ๆอยู่ดีมีแห้งจ้า สวัสดีค่ะ
มันนอนแล้ว